สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ ที่สำคัญการอัปเดตในครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้มากมายถึง สิบเจ็ด รายการ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดเดียว แต่ Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ความเร็วทำได้น่าพอใจ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอประมาณ ความเร็วโดยรวมในการอัปเดตครั้งนี้ทำได้ดีเลยครับ ความเร็วดีแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ยังไม่ได้แย่อะไรนะครับ ยังทำได้ดี การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone X ความเร็วทำได้ดีเลยครับ แม้ว่าในส่วนของแบตเตอรี่จะใช้เพิ่มขึ้นนิดๆ แต่เมื่อแลกกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าใช้และมีประโยชน์ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ผมว่าเวอร์ชันใหม่นี้ชวนให้อัปเดตไม่น้อย เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ